ไทยไม่ทนบุกชนสสไอซ์รักชนกค่ะ หลังอัดคลิปค้านส่งคนพม่ากลับประเทศ อวยสนั่นค่ะ ต่างด้าวช่วยให้เศรษฐกิจไทยดี
ทำไมไม่ผลักดันแรงงานพม่ากลับประเทศ อันนี้นะคะต้องยอมรับกันอย่างตรงไปตรงมาก่อนเลยว่าแรงงานไม่ว่าจะเป็นแรงงานพม่าแรงงานลาวแรงงานเขมรหรือว่าแรงงานชาติไหนก็แล้วแต่ที่มาทำงานอยู่ในประเทศไทย อันนี้เขาส่งผลอย่างมากกับภาคเศรษฐกิจ
ไทยไม่ทนประกาศรวมตัวกันวันนี้ค่ะ เพื่อประกาศจุดยืนที่นี่แผ่นดินไทยไม่ได้มีไว้เพื่อพม่ากำลังเป็นประเด็นที่ถกกันไม่หยุดจริงๆค่ะ ครม.ไฟเขียวนะคะ ให้สัญชาติไทย สี่แสนแปดหมื่นสามพัน คนค่ะ ส่งต่อมหาดไทยประกาศบังคับใช้ไม่เกิน หกสิบ วัน ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ทำเอาคนไทยจำนวนมากเลยค่ะ พากันไม่พอใจค่ะ แล้วก็กลัวว่าจะกระทบกับสวัสดิการต่างๆของภาครัฐนะคะ ที่คนไทยเนี่ยควรจะได้รับอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ล่าสุดค่ะ ไอซ์รักชนกศรีนอกนะคะ สสกทมพรรคประชาชนค่ะ ก็ได้อัดคลิปนะคะ ชี้แจงออกมาเลยว่าทางพรรคเนี่ยไม่เคยมีนโยบายให้สัญชาติคนพม่าหรือสัญชาติอื่นๆตามที่ถูกกล่าวหา แต่นโยบายของพรรคก็คืออยากที่จะคืนสิทธิ์ให้กับชนเผ่าที่เกิดแล้วก็เติบโตในประเทศไทย แต่ว่าเป็นกลุ่มที่ตกหล่นไปเท่านั้น ส่วนประเด็นที่ว่าจะเอาเงินภาษีของคนไทยเนี่ยไปเลี้ยงดูคนพม่าเนี่ยสิ่งที่พรรคประชาชนเสนอก็คือต้องการให้รัฐบาลขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวทั้งหมด คือนำแรงงานเถื่อนเนี่ยเอาเข้ามาอยู่ในระบบทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะยุติปัญหาการรับสวย และหากเกิดการก่ออาชญากรรมก็จะได้ไปจัดการได้อย่างตรงไปตรงมานั่นเอง แล้วส่วนคำถามค่ะว่าทำไมไม่ผลักดันแรงงานพม่ากลับประเทศนั้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยคุณไอซ์รักชนกนะคะ ถามกลับไปยังสังคมค่ะ บอกว่าก็ถ้าไม่มีแรงงานต่างด้าวจะกระทบกับภาคเศรษฐกิจของประเทศไทยขนาดไหน ธุรกิจจำนวนมากต้องหยุดชะงักแน่นอน ไม่ใช่แค่เข้ามาใช้แรงงานเท่านั้น แต่ว่าแรงงานเหล่านี้เนี่ยเขายังมาช่วยจับจ่ายใช้สอยอีกด้วย อย่างเช่นตลาดบางบอนของไอซ์เนี่ยถ้าไม่มีต่างด้าวมาซื้อข้าวซื้อปลาอาหารเนี่ยก็เชื่อว่าแม่ค้าคนไทยเดือดร้อนแน่ๆเลย ดังนั้นพูดได้เลยว่าแรงงานต่างด้าวเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากของบ้านเราด้วยอ่ะไปฟังคลิปกันค่ะ
ทำไมไม่ผลักดันแรงงานพม่ากลับประเทศ อันนี้นะคะต้องยอมรับกันอย่างตรงไปตรงมาก่อนเลยว่าแรงงานไม่ว่าจะเป็นแรงงานพม่าแรงงานลาวแรงงานเขมรหรือว่าแรงงานชาติไหนก็แล้วแต่ที่มาทำงานอยู่ในประเทศไทยอันนี้เขาส่งผลอย่างมากกับภาคเศรษฐกิจนะคะ ลองไปถามคนที่ทำรับเหมาก่อสร้างหรือว่าถามคนที่ทำโรงงานที่ต้องใช้แรงงานเยอะๆอะถ้าผลักดันคนเหล่านี้กลับประเทศอะธุรกิจของประเทศไทยจำนวนมากจะหยุดชะงัก แล้วในเขตที่มีชาวเมียนมาอยู่เป็นจำนวนมากยกตัวอย่างเช่นตลาดบางบอนของไอซ์หรือว่าสมุทรสาครหรือว่าในพื้นที่อื่นๆน่ะเขาก็มาช่วยจับจ่ายใช้สอยเนาะมีการซื้อข้าวปลาอาหารขึ้นรถก็จ่ายค่ารถนอกจากมาเป็นแรงงานขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจแล้วการจับจ่ายใช้สอยของแรงงานพม่าก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากด้วยค่ะถ้าขาดคนเหล่านี้ไปนะพ่อค้าแม่ค้าหลายคนเดือดร้อน
ส่วนคนที่ไม่พอใจที่มีแรงงานผิดกฎหมายเยอะนั้นนะคะ คุณไอซ์เนี่ยเขาก็ทิ้งระเบิดลูกใหญ่เอาไว้เลยนะคะ บอกว่าคนที่มีอำนาจไม่ว่าจะเป็นตำรวจตมหรือว่ากระทรวงต่างๆเนี่ยทำไมเขาปล่อยปละละเลย ไม่ดูแล นั่นเป็นเพราะเขาเก็บสวย เขาเลยไม่อยากจัดการอะไรตรงนี้ เพราะเขาได้เงินงานนี้ค่ะคุณผู้ชมทำเอาเหล่าแฟนคลับด้อมส้มนะเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ อาทิเช่นนะคะ ไปทำแบบนั้นไม่คิดเลยเหรอ ว่าเขาจะแห่กันมาอีกเยอะ ช่วยทำเรื่องอื่นๆก่อนเถอะ ราคาพืชผลตกต่ำไม่เห็นทำเลย ไปทำแต่เรื่องที่คนก็ไม่เห็นด้วยอ่ะ หรืออีกท่านหนึ่งนะคะ ก็เข้ามาบอกว่า แล้วทำไมไม่ทำเหมือนต่างประเทศครับ ผู้หญิงที่มาทำงานในประเทศไทยเนี่ยห้ามตั้งท้องถ้าใครตั้งท้องก็จะผลักดันออกนอกประเทศไปคลอดที่ประเทศตัวเองเลย คลอดแล้วค่อยกลับมา ถ้าไม่ทำแบบนี้นะ ประชากรต่างด้าวเต็มบ้านเต็มเมืองแน่ ทุกวันนี้ยังเยอะแยะมากมาย ถ้ารัฐบาลจัดการเรื่องนี้แบบจริงจัง ป่านนี้ก็คงไม่ต้องวุ่นวายแล้ว ส่วนอีกท่านนะคะ ก็ตั้งคำถามได้น่าสนใจค่ะ เขาถามว่าการให้สัญชาติกับคนที่เกิดบนแผ่นดินนี้ หรือสร้างคุณประโยชน์ต่อแผ่นดินนี้ที่ยังคงไร้สัญชาติก็เป็นสิ่งสมควรนะ แต่คุณรู้ใช่ไหมว่าพวกที่หนีเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายอ่ะก็อาจจะใช้โอกาสเนี้ยเพื่อเข้ามาสวมสิทธิ์โดยอ้างการไร้สัญชาติ หรือแม้แต่การจ่ายสวยที่คุณก็รับรู้นี่ แต่ก็ไม่สามารถเพื่อที่จะได้สิทธิ์แล้วในส่วนพวกนี้คุณมีวิธีแก้หรือป้องกันอย่างไร ถึงอย่างไรก็ตามค่ะ ในวันจันทร์ที่ สี่ พฤศจิกายนนี้นะคะ เวลา สิบนาฬิกาค่ะ กลุ่มไทยไม่ทนเนี่ย ก็นำโดยเต้อาชีวะนะคะ แล้วก็อานนท์กลิ่นแก้วค่ะ เขานัดรวมพลกันหน้ากระทรวงมหาดไทยค่ะ ประกาศจุดยืน ว่าที่นี่แผ่นดินไทยไม่ได้มีไว้เพื่อพม่า เรียกได้ว่าชนกันไม่พักเลยจริงๆค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ